สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับวันนี้ไม้ริมทาง Channel ของเราจะมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมทุกวันนี้คนถึงซื้อบอนสีน้อยลงและทำไมถึงขายบอนสีไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ผมรวบรวมมาทั้งหมด5เหตุผลด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเหตุผลในข้อที่1นะครับก็คือช่วงนี้ กระแสตกนะครับหรือว่ากระแสของบอนสี น้อยลงนะครับคนนิยมบอนสีก็ มีน้อยลงนะครับความจริงเรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับของคนที่ขายหรือว่าเลี้ยงต้นไม้นะครับพอกระแสของบอนสีตกนะครับก็ทำให้การขายการจับจองของแต่ละคนก็ลดลงตามไปด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ช่วงนี้ทำให้บอนสีเราขายยากขึ้นนะครับแต่ข้อดีของเรื่องนี้นะครับก็คือ จะทำให้เหลือคนที่รักและชอบบอนสีจริงๆนะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับว่าทำไมบอนสีถึงมีการขายได้น้อยลงนะครับก็คือ โจรเยอะฮะ ก็หลายคนก็ทราบสังเกตในกลุ่มของ กลุ่มซื้อขายบอนสีต่างๆแต่ละจังหวัดนะครับก็จะมีโจรพวกนี้เข้าไปแทรกนะครับทำให้คนที่ขายจริงๆขายบอนสีไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้โจรเยอะนะครับก็คือหลายคนโดนหลอกก็เลยทำให้คนไม่กล้าเข้ามาซื้อบอนสีกันนะครับซึ่งเห็นได้ชัดนะครับว่ามีคนที่โดนหลอกซื้อขายไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ด่างหรือไม้ประดับอะไรต่างๆนะครับกลุ่มพวกนี้จะมีโจรอยู่เยอะมากนะครับ ทำให้พ่อค้าตัวจริงแม่ค้าตัวจริงขายบอนสีได้ยากนะครับ ส่วนเหตุผลข้อที่3นะครับว่าทำไมช่วงนี้ถึงขายบอนสีได้น้อยลงนะครับ เหตุผลนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า คนขายเยอะกว่าคนซื้อนะครับ ใช่แล้วครับทุกวันนี้ครับคนขายบอนสีมีเยอะกว่าคนซื้อนะครับสังเกตง่ายๆถ้าเราเข้าไปในกลุ่มซื้อขายบอนสีหรือเราลองตั้งกระทู้ว่าตามหาบอนสีชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับจะมีคนมาตอบคอมเมนต์เราประมาณ เยอะมากครับทำให้เปรียบเทียบว่า100คนที่ขายครับจะมีคนซื้อแค่คนเดียวครับนี่ก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงขายบอนสีไม่ค่อยได้เพราะว่า คนขายเยอะกว่าคนซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไม เราถึงขายบอนสีกันได้น้อยลงนะครับ ส่วนเหตุผลในข้อที่ 4 นะครับ บอนสีไม่สวยไม่ตรงปกนะครับ ก็คือหลายคนซื้อบอนสีมาจาก สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะครับ สั่งมาจาก Facebook บ้างLazada Shopee อะไรแบบนี้นะครับ สั่งมานะครับ บอนสีที่ได้มากลับไม่ตรงปก ไม่รู้ว่าเขาใช้มุมกล้องตัวไหนนะครับทำให้ บางครั้งถ่ายรูปมาเหมือนบอนสีต้นนั้นมีต้นที่ใหญ่นะครับ แต่พอส่งมาจริงๆแล้วต้นมีขนาดเล็กกว่าปกติเยอะมากนะครับ ปกติกว่าในรูปนะครับ ซึ่งคนขายมีวิธีการถ่ายรูปยังไงไม่แน่ใจนะครับทำให้บอนสีที่ถ่ายออกมาต้นดูใหญ่แต่ความจริงเป็นต้นเล็กๆนะครับทำให้คนซื้อก็เข็ดนะครับ ไม่กล้าซื้อนะครับ ก็และอีกอย่างนึงก็คือบอนสีไม่สวยนะครับ บางสีมาโพสต์ขายนะครับ แต่ว่าบอนสีไม่สวยนะครับ พอไม่สวยทุกคนก็กดข้ามแล้วก็คนเป็นแม่ค้าก็มานั่งเครียดว่าทำไมฉันขายไม่ได้เลยฉันขายไม่ได้ทำไมคนนั้นขายได้ฉันขายไม่ได้ ปัจจัยหลักก็คือบอนสีไม่สวยไม่ตรงปกนะครับทำให้ เราขายบอนสีไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนในข้อที่ 5 นะครับ เหตุผลในข้อที่ 5 ครับก็คือบอนสี มีราคาแพง นะครับขายแพงเกินไปนะครับทำให้คนซื้อไม่มีกำลังที่จะไปซื้อบอนสีนะครับ ยิ่งอยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่ น้ำมันราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ การใช้ชีวิตในประจำวันแทบจะไม่พอนะครับทำให้คนที่จะมาซื้อบอนสีในราคาที่แพงมันเลยเป็นไปได้ยากนะครับ ต้องเป็นคนที่ มีความชอบจริงๆ ถึงจะมีคนซื้อก็คือ100 คนก็จะมีประมาณสัก 10 คนนะครับที่ซื้อบอนสีแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเสริมให้นะครับบอนสีเคยมีกระแสในช่วงที่ผ่านมาก็คือประมาณ 6 เดือน ย้อนกลับไปประมาณ 4-5 เดือนถึง 6 เดือนที่แล้วนะครับทำให้ทุกคนเก็บบอนสีไว้เยอะมากนะครับทำให้ช่วงนี้หลาย ๆ บ้าน ก็มีบอนสีแล้ว บางบ้านก็มีต้นนี้ บางบ้านก็มีต้นนี้ บางครั้งก็เกิดการสับเปลี่ยนกันนะแลกเปลี่ยนกันภายในกลุ่มเพื่อน ทำให้ทุกวันนี้คนซื้อบอนสีน้อยลงเพราะว่ามีการสับเปลี่ยนแลกกันเกิดขึ้นในกลุ่มของเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เป็นทั้งหมด 5 เหตุผลที่ผมรวมมาให้นะครับ ว่าทำไมทุกวันนี้หรือว่าช่วงนี้คนซื้อบอนสีน้อยลงนะครับ ก็นี่ก็คงเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทิ้งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ และหากมีข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ